และ สอง A inverse ลบ สาม B เท่ากับเมทริกซ์เอกลักษณ์จงหาค่า A ไอ้ สอง A บวก สาม B โอเคแก้สมการอีกแล้วมาโอเคครับสิ่งที่เราจะเริ่มครับ ก็น่าจะเป็นตัวนี้นี่ตัวนี้ครับ นี่จากประโยคนี้ครับ เราก็เริ่มเลย สอง A inverse ลบ สาม B เท่ากับเมทริกซ์เอกลักษณ์ครับนี่นะโอเคครับดังนั้นเราก็ทำพยายามทำในทำให้มันเหมือนกับสิ่งที่โจทย์กำหนดมาครับคือ เอ่อ ให้มันอยู่ในรูปของตัวนี้ให้ได้ก็คืออยากให้อยู่ในรูปนี้เพื่อที่จะแทนเพื่อที่จะได้แทนว่าเฮ้ยมันคือเมทริกซ์เอกลักษณ์คือเราต้องทำให้มันเป็นรูปนี้ให้ได้ครับ ตัวนี้นะครับก็คือทำให้มันเป็น A กำลังสอง B เท่ากับเมทริกซ์เอกลักษณ์นี้ครับ
บาทเป๊ะเอาราคาแล้วเหรอ
นะครับ อ่ะ
ไม่ไม่ได้ตอนกินหมูปิ้งบาทพอไหม
ดังนั้น จากประโยคตัวนี้ เราจะทำไงดีให้มันเจอเป็นรูปตัวนี้
ไม่เพื่อแล้ว
ให้มัน a กำลังสองคูณ b ให้ได้ดังนั้นเราคูณด้วย a กำลังสองตลอดไหมอ่าคูณด้วย a กำลังสองตลอด คูณด้วย a กำลังเมทริกซ์ a กำลังสองตลอดครับนะครับ
แต่ใช้คำว่าแม่ใช่ไหมมันเจ็บปวดแม่มันไม่ค่อยกินข้าว แม่ไม่
ก็จะได้เป็น
ไปยังไงนะ
สอง a กำลังสองคูณ a เมตรอ่าคูณ a inverse a กำลังลบหนึ่งแล้วก็สาม a กำลังสอง b เท่ากับตัวนี้อ่าโอเคอ่ะคูณเข้าไปได้แล้วครับ ดังนั้นตัวนี้ก็จะเหลือเป็นสองกำลัง a หนึ่งเนอะสองกำลัง a หนึ่งแล้วตรงนี้ครับก็จะได้เป็นอะไรสามครับตัวนี้ครับก็เปลี่ยนเป็น i ได้เลยนะครับส่วนฝั่งนี้เออครูลืมไปแล้วเนอะต้องเขียนอะไรด้วยส่วนฝั่งนี้ครับก็จะได้เป็นตัวนี้ แล้วก็คูณ i โอเคอ่ะ แต่ i มันคือเมทริกซ์เอกลักษณ์นะครับเราก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับโอเคเราก็ไม่ต้องใส่นะ ดังนั้นมันก็จะเหลือสุดแล้วก็จะเหลือเป็นแค่สอง a ลบครับแต่ตัวนี้ครับสามคูณกับเมทริกซ์เอกลักษณ์นะดังนั้นมันต้องได้เป็น เฮ้ยเราแทนค่าไปเลยดีกว่าเนอะเราแทนค่าไปเลยดีกว่า แทนค่าเมทริกซ์ A ไปเลยครับ นี่เมทริกซ์ A เขากำหนดมาให้นี่ใช่ไหมเมทริกซ์ A กำหนดมาให้เราก็แทนค่าไปเลย A แล้วก็ B นะครับส่วนตัวนี้นะครับสามคูณกับเมทริกซ์เอกลักษณ์ครับมันจะได้เป็นอะไร สามศูนย์ศูนย์สามนะครับเมทริกซ์เอกลักษณ์ตัวนี้อืมส่วนฝั่งนี้ครับ A กำลังสองคูณกับเมทริกซ์เอกลักษณ์ครับมันก็ได้ A นั่นเองนะเราก็เปลี่ยนเป็น A กำลังสองก็คือ A คูณกันกี่ครั้งสองครั้งนั่นเองนะอืม ยกกำลังสองนะครับก็คือ A คูณกันสองครั้ง ตัวนี้นะครับอ่าโอเคอ่ะดังนั้นก็น่าจะการแก้สมการครับ ส่วนฝั่งนี้ครับกระจายอะไรเข้าไปก่อนกระจายสองเข้าไปก่อนปึ๊บเป็นหก สอง A สอง B นะครับ โอเคอันนี้เขียนเหมือนเดิมก่อนแล้วกันส่วนฝั่งนี้ครับมาคูณเมทริกซ์อีกแล้วนะครับคูณเมทริกซ์แล้ว แถวคูณหลักครับได้ศูนย์ได้ สาม A นะครับ ได้ศูนย์ได้ สาม บี โอเค ได้ศูนย์ได้ เอ บี เนาะได้ เอ บี นะครับ ได้ สาม เอ แล้วก็บวก b กำลังสอง สาม เอ บวก b กำลังสองนะครับอืมโอเคอ่านไปฝั่งนี้ละมาจากนั้นฝั่งนี้ครับเอามาลบกันนะครับ ฝั่งนี้เราก็เอามาลบกัน ก็จะได้เป็นลบสามเนาะลบสามแล้วก็หก สอง เอ แล้วก็ สอง บี ลบสามครับอืมอืมได้ฝั่งนี้ละนะครับ โอเค ต่อไปเราก็ไปหาค่า เอ บี ใช่ไหมโอเค เราไปหาค่า เอ บี เราก็ดูว่าเฮ้ยตำแหน่งไหนหาง่ายที่สุดนะครับข้อนี้เขาต้องการแค่ A กับ B โอเค เราก็มาดูดิว่าเฮ้ยตำแหน่งไหนหาง่ายตำแหน่งนี้กับตำแหน่งนี้เนาะก็ตำแหน่งนี้คู่กับตำแหน่งนี้ แล้วก็หาค่า B ก็ตำแหน่งนี้กับตำแหน่งนี้นะครับโอเคมาเริ่มเลยก็เป็นลบสามเท่ากับ สาม เอ นั้น A เราก็เท่ากับลบหนึ่งนั่นเองนะครับได้แล้วหนึ่งตัวโอเคเท่ากับลบหนึ่งนะโอเค ต่อไป หก บี เท่ากับ สาม บี โอเคหารก็เหลือแค่สองครับโอเคก็ได้ b เท่ากับสองนั่นเองนะได้ b เท่ากับสองเราก็เอาไปแทนได้เลยครับไปแทนได้เลยนะโจทย์ก็ถามว่าอะไร ดังนั้นดังนั้นครับ โจทย์เขาถามว่าอะไร สอง เอ บวก สาม บี อ่ะ สอง เอ บวก สาม บี สอง เอ บวก สาม บี เท่ากับเท่าไหร่นะครับ ก็จะกลายเป็นสองคูณกับลบหนึ่งบวกกับสามคูณกับสองครับ ก็ได้เป็นสี่เนาะโอเคข้อนี้ก็ตอบสี่ครับจบแล้วนะครับกับเมทริกซ์นะครับในวันนี้ในการลุยโจทย์กันนะครับ